ทำไมโรฮิงญาไม่มีแผ่นดินอยู่ ทั้งๆ ที่ก็เป็นประชาชนเหมือนมึง พระโรฮิงญาไม่มีกษัตริย์ ไม่มีผู้นำ ไม่มีใครไปกอบกู้แผ่นดินไว้ให้เขา แล้วไปตรงไหนก็ไม่มีแผ่นดินอยู่ มึงอยากจะเป็นเหมือนโรฮิงญาไหม มีชีวิต มีจิตใจ แต่โรฮิงญาไม่มีชาติ ไม่มีศาสนา ไม่มีพระมหากษัตริย์ ไม่มีแผ่นดิน ทีนี้มึงเข้าใจหรือยัง ว่าทำไมชาติ ศาสนาและสถาบัน จึงเป็นองค์ประกอบของความมั่นคง มึงตื่นมา มึงจะอยู่แต่ในกะลาทำไม มึงนึกว่ากะลาของมึงเป็นโลกเป็นกว้างใหญ่แล้วเหรอ มึงไปเชื่อมันทำไม ยกเลิก 112 มากองกันตรงนี้ ก็พวกมันถูกดำเนินคดีหมดเลยแต่ละคนเนี่ย มีแต่พวกเสล่อเสล่ออย่างพวกมึงเนี่ยตามไม่ทันมัน มีแต่พวกโง่ๆ อย่างมึงเนี่ย เดินตามมัน ไอ้พวกจัญไรอย่างพวกมึงเนี่ย เดินเฉียดกูยังไม่ให้เฉียดเลย มึงจำใส่กะโหลกหนาของมึงไว้ด้วย